อากาศหนาวๆวันนี้ โอ้โห รู้สึกหนาวมาก มาในสวนค่ะวันนี้ จะพามาเก็บผักชี เก็บผักชีไปทำอ่าวันนั้น คะน้าเขาโดน โดนหิมะนะคะ ช้ำๆเนี่ยเห็นไหม ช้ำอะ แต่ว่าเขาไม่ตายเห็นไหมคะ ไม่ตายนะคะ แต่ว่าก็แบบ เศร้าไปเลย เศร้าซึมไปเลย อันนี้ ต้นหอมกับไอ้ใบ เอ่อ ขึ้นช่ายนะคะ ไม่ตาย อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ นี่ อันนี้เรา ปลูกจากวิธีปักชำนะ ไม่ตายนะคะ แล้วเขาก็เป็นเมล็ด ลมแรงด้วยนะ เขาก็เป็นเมล็ดงอกแล้วก็ร่วง ขึ้นมา เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกเลยนะคะ ปลูกแค่ต้นเดียว ลมแรงแรง ดู ต้นกล้วย หน้าหนาวนะคะ บรรยากาศในสวนก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ต้นกล้วยของเรานะคะ วันนี้ปีนี้เราคุม คุมเขา เอ่อ เอาฟอยล์ที่มันเป็นแบบ กันความหนาวนะ ห่มข้างในก่อน แล้วก็เอามีอันเนี้ยเป็นกันน้ำนะ เอ่อ พันข้างนอกอีกแบบนี้นะ อันนี้สามีเป็นคนทำให้ละลมแรงๆจะหายไหมเนาะเนี่ย ผูกให้ฝรั่งนี่เขาทำอะไรไม่ค่อยละเอียดเหมือนคนไทยนะ จริงนะ อันนี้ก็คงจะเป็นแต่บางคนเหมือนกันเนาะ ไม่รวมหมด ลูกค้านะ เอ่อ สามีเขานะแบบละเอียดมาก เพราะว่าเขาเคยอ่ะ สมัยเป็นเด็กสามีของเขาเคย อ่า เอ่อ ติดทหารเนาะ ทหารที่นี่คือเขาละเอียดมาก เอ่อ เขาน่าสงสัยต้องหา อ่า สามีที่เคยเป็นทหารมั้ง จะได้รีดผ้า ทำกับข้าวรอเวลาเรากลับมา ในบ้านผักนะคะ ก็จะมี ผักชี ผักชีนะคะ วันนั้นเขาอยู่ข้างนอกเนาะ หิมะตกใส่เห็นไหมคะ เราก็เอามาไว้ในบ้านผัก บ้านผักก็ไม่ได้มีฮีทติ้งอะไรนะคะ ก็อันนี้เป็นผักกาดหืน ผักกาดหืนนะคะนี่ อันนี้เป็นอะไรเนาะ อ้อ ผักชี เมล็ดผักชีอีกรุ่นหนึ่งเราเพาะไว้นะคะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ เป็นเบี้ยเล็กๆ อันนี้ผัก ผักหืน ผักกาดหืนเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ใกล้จะได้กินละ ทนหนาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ เอ่อ เป็น ไอ้ ต้นหอม เมล็ดต้นหอมนะ ของไทยเราหว่านเอาไว้ อันนั้นก็เป็นผักชีนะคะ อันนี้เป็น ขึ้นช่าย ผักชีวันนี้เราจะ ถอน ถอนรากผักชีจะไปทำเอ่อ เราจะไปทำไอ้นี่ อะไรนะ ไปทำเอ่อ หมูย่างหมูปิ้งหมูปิ้ง นมสด นี่ค่ะเดี๋ยวจะขอเวลาถอนผักชีก่อนนะคะทุกคน อันนี้จะมีอะไรเนาะที่หว่านไว้ไม่ได้เขียนชื่อไว้เลย อันนี้จะเป็นคะน้ารู้สึกว่าอันนี้จะ เป็นคะน้าค่ะคะน้า อันนี้ผักเขียวผักกาดที่เขาเอาไป อะไรนะที่เอาไปคั้นส้มผักกาดน่ะเนี่ยขึ้นแล้ว รู้สึกว่าเขาทนหนาวเหมือนกันนะลองดูนะปีแรกนะ อ่าส่วนอันนี้ยังไม่ขึ้นนะอันนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็นขึ้นช่ายสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน สวนก็จะเงียบเหงาแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยว จะขอเวลาเก็บถอนผักชีก่อนนะคะ